อยากจะเป็นนักสื่อสารอะไรบางอย่างเหมือนกันนะเออสื่อสารความความจุกที่เราพอจะ
ใดๆในโลกล้วนจกกระปรก
เอออะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหมันแน่
ใต้โต๊ะทำงาน
อยากรู้จักเคนนครินทร์คร่าวๆเป็นเด็กยังไงเติบ
ครับผม ก็สั้นๆก็มปลายก็เรียนเตรียมอุดมก็คือเป็นเด็กเรียนใช้ได้ระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ค่อยเรียนรู้เรื่องชีวิตคือ nerd
เนอะเหรอ
nerd มากใส่แว่นสีทองอย่างนี้ แล้วก็
อ๋อ
เอ่อพอเข้าเตรียมอุดมก็เหมือนมันเปลี่ยนชีวิตเราเพราะว่ามันเปิดมากขึ้นดูสยามสแควร์เนาะก็ได้ไปเที่ยว
อ่า อ๋อ ไกลใจกลางเมือง
ได้ไปหลีหญิงบ้างได้ไปเตะบอลกับเพื่อนๆเล่นเกมมันก็
เออ อ่าอ่าอ่า
คุณเคนคุณเคนหลีหญิงด้วยใช่ไหม
<laughs> เรียกว่า
อยากพูดเคนหลีหญิงด้วย
เรียกว่าเข้าหาเข้าหาผู้หญิงธรรมดาดีกว่า
อ๋อโอเคโอเค
ธรรมชาติผู้ชายมันไม่ได้จีบจีบสาวจีบอะไรขอเบอร์อ่าอ่า
ธรรมชาติธรรมชาติใช่ครับ ก็ ทั่วๆไป มันก็เลยเติบโตขึ้นแล้วก็ตอนที่เลือกเรียนคณะตอนนั้นผมผมยังเป็น entrance อยู่
อ่า
ผมเลือกเภสัชหมดเลยสี่อันดับแล้วก็หลังจากนั้นจบมาก็เป็นเภสัชอยู่ประมาณปีสองปีเป็นเซลล์
อ๋อไม่ได้ทำงานด้วยเป็นเซลล์ยา
เป็นเซลล์ขายยาเซลล์ขายยาแต่ว่าลึกๆเราอ่ะไม่ได้ชอบงานด้านนี้มารู้ตัวตอนหลัง
ขายยาอ่า อืมอืม
ก็คือชอบเขียนหนังสือชอบอ่านหนังสือ
ครับ
อยากเล่าเรื่อง
อ่าตั้งแต่เด็กแล้วป่ะ
ไม่เด็กครับมารู้ตัวตอนเรียนมหาลัยเพราะว่าที่มสวองครักษ์เนี่ยมันไม่มีอะไรทำผมก็เลยไป
อ๋อมันห่างห่างเมือง
คือเจริญที่สุดคือเซเว่นผมเดินเซเว่นวันละสามรอบ
เออ
ไอ้ที่บอกหลีหญิงก็คือชวนหญิงไปเดินเซเว่น
โอ้โห
อ่าก็มีอยู่แค่นั้นแหละ
เออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวโทษนะฮะคือจนเรียนจบจนขูดหินปูนแล้วไหมแล้วเขาย้ายมาเขียนหนังสือเนี่ย
เภสัชอนัทันตะ
เภสัช หลังจากนั้นก็ก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนสายมาไม่ไม่ไปขูดหินปูนแล้วก็มา
ขอโทษที่ขัดฮะ ครับ <laughs> ไม่ได้ทำยาไม่ได้ทำยา
ไม่ได้ขายยาแล้ว
<laughs> ไม่ขายยาแล้วก็เลยมาทำงานด้านการเขียนหนังสือก็เป็นตำแหน่งเล็กที่สุดเลยเป็นกองบรรณาธิการนิตยสารอเด ในตอนนั้น
โอ้ยมันหัก
หักหักมุมหักมุมใช่ครับ
เหมือนกันนะ จากชอบอ่าน
ใช่
ชอบเขียน
แล้วก็อยากจะทำงานเกี่ยวกับหนังสือ
ใช่คืองาน
อยากเป็นนักเขียนเลยไหม
แล้วไปยังไงเข้าไปยังไง
ตอนแรกอยากเป็นนักเขียนก่อนแต่ว่างานนักเขียนนั้นมันยากคือนักเขียนมันลองคิดภาพคนที่เขียนหนังสือเป็นเล่มๆเนี่ยมันยากมันเป็นทักษะที่ต้องใช้การสะสมระดับหนึ่งประสบการณ์ก็เลย
อยากเป็นนักเขียนเลยที่เข้าไปอ่า อ่าอ่าอ่า
งานที่เราพอที่จะทำได้ก็คืองานนิตยสารมันคือสื่อมวลชนที่เดินเข้าไปสัมภาษณ์คุณอาร์ตสัมภาษณ์คุณเผือก
อืม
แล้วก็ถอดเทปแล้วก็เรียบเรียงมันออกมา
อ๋อ
มันเป็นทักษะขั้นพื้นฐานที่คนคนหนึ่งพอที่จะทำได้แล้วก็อาชีพนี้มันโคตรสนุกเลยครับมันได้เจอคนเยอะผมเข้าออฟฟิศไปวันแรกผมเจอพี่โน้ตอุดมอย่างเงี้ยเจอเอ่อพี่ต้อมเป็นเอกเจอพี่เต๋อนวพลยุคนั้นกำลังเริ่มมา
อืม อืมอืม อืม โอ้โหบรรยากาศอ๋อ อ่าอ่า
คือเรารู้สึกโอ้จากเด็กเภสัชคนหนึ่งบ้านนอกบ้านนอกอ่ะมันมาได้มาเจอแบบเซเลบ
อ่า อ่าอ่าอ่า
เราก็เจอคนที่มีความสามารถเราก็ตื่นเต้น
โห
เราก็เลยมีความสุขมากก็ทำมันนั้นมาเรื่อยๆแล้วแต่หลังจากนั้นอาชีพมันก็ก็ไต่เต้ามาเรื่อยๆจนมาถึงวันนี้ครับ
อืม
ครับ
ซึ่งวันนี้ก็ถือว่า
อืม
ตำแหน่งใน The Standard เป็นเคนเป็น
เป็น ซี อี โอ ครับ
ซี อี โอ ของ The Standard เล่าถึงการกำเนิดของ
ใช่ครับ ใช่ครับ
Standard ได้ไหมตอนนั้นมันเออมัน
Standard เออ
ได้ครับ
เกิดขึ้นได้ไง
จริงๆมันเกิดขึ้นจากตอนอยู่ฝั่งเขาเรียกว่าบริษัทเดโพเอ็ดของพี่โหน่งวงธนงหลายคนรู้จักพี่โหน่งวงธนง
อ่า อ่า อ่าอ่า
ซึ่งแกเป็นเจ้าพ่อเด็กแนวยุคหนึ่ง
อ่า
นะฮะซึ่งทำ a day มา ผ่านไปประมาณ สิบหก ปีของ a day ตอนนั้นอ่ะผมเนี่ยกลับมาทำแล้วพอดีผมมีออกไปทำที่อื่นนิดๆหน่อยๆก็ไปเติบโตตามสายงาน
อ่า ครับ
พี่โหน่งก็ชวนกลับมาทำสื่อออนไลน์เล็กๆเจ้าหนึ่งประมาณ หกเจ็ด ปีที่แล้วตอนนั้นต้องบอกกันว่าโลกออนไลน์มันใหม่มากมันไม่มีใครทำผมก็มาทำสื่อสื่อหนึ่งชื่อ
อืม
The Momentum ในตอนนั้น
อ่า
ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ
อืมอืมอืม
ครับ
ทำแล้วมันโอ้มันเกิดมากเลย
อืม
แต่ว่าบังเอิญมันเกิดอุบัติเหตุอย่างหนึ่งก็คือความคิดเห็นของผู้บริหารก็คือพี่โหน่งเนี่ยกับคนผู้ถือหุ้นต่างๆเนี่ยไม่ตรงกัน
อืมอืมอืม อืม
ก็เลยมองว่าอ่ะงั้นเราออกมาทำของตัวเองดีกว่า
อ่
อืม
พี่โหน่งก็เลยชวนผมออกมาด้วยหลังจากที่ทำ
า
The Momentum ไปประมาณหกเดือน
ครับ
อืม
หลังจากนั้นมันก็เลยเป็นจุดกำเนิดของ The Standard
The Standard
ข่าวที่ทำตอนนั้นเราเลือกเป็นทางด้านออนไลน์มีมีแบบแยกเป็นพอดแคสต์ยังหรือว่าเป็นแค่ข่าวที่รายงานข่าวอย่างเดียว
มีแล้วครับตอนนั้นมีพอดแคสต์แล้ว
ครับ
พอดแคสต์เนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือหูคนเราเนี่ยมันมีกิจกรรมบางอย่างที่มันไม่สามารถเอาสื่ออื่นๆมาแย่งได้เช่นตอนขึ้นรถไฟฟ้า
อืม
อืมอืม
เช่นตอนออกกำลังกาย
อืมใช่
เช่นเรื่องของตอนแต่งหน้าตอนทำงานบ้านซึ่งผมมองว่ามันเป็นเทรนด์ในอนาคตในตอนนั้นก็เลยตัดสินใจที่จะทำ
เออ โหอ่านขาด
ลองทำดูซึ่งก็อย่างที่เห็นแรกๆก็ไม่ประสบความสำเร็จแต่เราเชื่อว่าเทรนด์มันมาคือไลฟ์สไตล์คนมันเปลี่ยน
อืม อืมอืม
แล้วก็เรามองว่ามันมีสื่อแบบคนที่ทำอย่างเงี้ยน้อยอย่างน้อย
อืมอืม
เราอาจจะไม่ได้เก่งที่สุดแต่เราต่างที่สุด
อืม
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 ก็เลยเริ่มต้นทำตั้งแต่วันนั้นเลยครับ
อ๋
อื
แล้วมี
ม
อ
ความลับอย่างหนึ่งที่เล่าวันนี้ได้
ก็คือ
ช่วงเขาเริ่มพอดแคสต์ของ The Standard ใหม่ๆเนี่ยเขามาจอยกับ เอไทม์ นะ มาคุยนั่นคุยนี่นะ
นะ
แต่ไม่ได้เริ่มครับ
อ๋อเอ้ยผมคุ้นๆผมคุ้นๆ
อ๋อเหรอมี มีโปรเจกต์
เสียดายมากเลยอะ
จริงๆจริงๆฝั่ง
ได้ได้มา
ATIME หรือแกมมี่นี่ผมแวะเวียนมาบ่อยนะคุยงานกันหลายๆครั้งจริงๆก็เฉียดไปเฉียดมา
อ่า อืมอืม
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าถ้ามีโอกาสก็อยากร่วมงานนะครับ
อืม
อ๋อยังได้อยู่ใช่ไหม
ยังได้ครับ
อยากจะเป็นนักสื่อสารอะไรบางอย่างเหมือนกันนะเออสื่อสารความความสุขที่เราพอจะ
ใดๆในโลกล้วนจกกระ
เอออะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหมันแน่
ผมมีรายการชื่อ The Secret Sauce ใช่ไหม
อ่า
น้องก็บอกให้ทำ The Secret Seed
น่าจะเป็นทางผมเลยฮะ
โอเคชวนเลยครับ
ครับผม
Everybody
ดูคลิปจบแล้วอ่ะอ่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe สับตะไคร้ให้ด้วยนะครับ
ตรงไหนอะตรงไหนอะ
นี่นี่กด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 
อ่าตรงนี้ กดกดโอ้ไม่เอาจะกดเอาไว้ไปดูดออกเองนะ
ใต้โต๊ะทำงาน